ดิฉันชื่อ นางสาวปราริยาสีตะโปสะชื่อเล่นชื่อปริมค่ะ จบจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ ติดคณะทันตแพทยศาสตร์ค่ะ บรรยากาศก็ชิลๆค่ะ มันไม่ตึงเครียดมากค่ะ วันนี้ก็สนุกดีค่ะ ได้ฝึกการใช้มืออย่างละเอียดมากเลยนะคะ อย่างเช่นต้องใช้มีดหรือเครื่องมือต่างๆในการทำดินน้ำมันมันซึ่งคล้ายๆขี้ผึ้งแต่นิ่มกว่านิดนึงค่ะ ดินน้ำมันมันง่ายกว่าตรงที่ถ้าทำผิดยังเติมใหม่ได้แต่ขี้ผึ้งมันถ้าถ้าตัดออกแล้วมันใส่กลับไม่ได้ ต้องตัดให้ถูกค่ะ ที่เพิ่งทำไปค่ะ ต้องซ้อมเพิ่มค่ะ อาจจะต้องลองทำทั้งสี่ประเภท มั่นใจมากขึ้นค่ะ
ต้องเป็น เก้าสิบ องศานะลูก ตรงมุมตรงนี้นะ บ้างอะไร
Because when I was young, I am a patient of a dentist. I have to visit her every once a month in order to take care of my teeth. And whenever I go there, I get to observe what she does to my mouth. And it makes me interested in becoming a dentist. I think I have what it takes to become one. I will do all it takes to study and become a dentist. หนูต้องรู้ว่าวิชาไหนที่หนูเก่งและอ่อน อย่างเช่นหนูเก่งวิชาอังกฤษและหนูก็เลยมั่นใจในการทำวิชานั้นมากที่สุดเทียบกับวิชาอื่นและหนูไม่สามารถทิ้งวิชาที่อ่อนได้ค่ะ หนูจะต้องใช้เวลากับวิชาที่หนูอ่อนมากกว่าวิชาอื่นค่ะ วันนี้มาเรียนคอร์สผลวิชาทันตแพทย์ Bilingual ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีที่ได้คุยกับคนอื่นๆที่อยู่ในห้องเดียวกันค่ะ และได้ฝึกฝนในการเขียน essay และฝึกฝนในการ interview เตรียมตัวสำหรับเข้าทันตแพทยศึกษาค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง เอ็ม เอส ที ค่ะ